คลิปในวันนี้เราจะไปกินชะแดมแต่มันไม่เพียงเท่านี้ไงทุกคน มันไม่เพียงเท่านี้ชะแดมนี่ เค เอฟ ซี รสเลเดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะครับว่าระหว่างขนมเลรส เค เอฟ ซี และ เค เอฟ ซี รสเลมันจะเป็นยังไง แล้วมันจะเด็ดแค่ไหนไปดูกันเลย เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะครับ ผมจะมา unbox เจ้า เค เอฟ ซี ก่อนเลยนะครับ เพื่อที่จะไม่ให้มันเหี่ยวนะ เพราะว่าเอาไว้นานไม่ดีนะทุกคน มาดูกันเลย ดูสิ โอ้ว้าวว้าวว้าว โอ้ โอ้มาแล้วนะจ๊ะ โอ้ ซื้อมาสองชิ้นนะทุกคน ชิ้นละยี่สิบเก้าบาท ลองดูสิ มันเป็นอย่างนี้ทุกคน ดูฝั่งนี้ ฝั่งนี้จะเห็นว่ามันเป็นเหมือนกับ มันฝรั่งเลยนะ เลนั่นแหละฮะ นี่ทุกคนเห็นไหม เนี่ยดูดิ อันนี้คือเหมือนขนมเล ขนมน่าจะขนมเลนั่นแหละ ดูนะฮะ อยู่ในไก่อย่างนี้เลยโอ้ยกินดี เอาละนะ ผมจะกินเลยนะ อืม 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 โอเค อร่อยทุกคน มีซอสด้วย รอบนี้จะกินแบบใส่ซอสนะ นี่นะทุกคน ราดลงไป นี่คือมะเขือเทศเด้อ โอ้โห หยด จะกินแล้วนะ อืม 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 นี่อีกหนึ่งชิ้น อืม แล้วอันนี้จะราดเป็นซอสพริกมั่ง อืม อืม เอาล่ะทุกคนหลังจากที่ผมได้กินไก่ เค เอฟ ซี ที่เป็นรสเลไปนะ รสชาติเนี่ยก็เหมือนกับไก่ทอดที่ชุบด้วยเล เออประมาณนั้นนะ เพราะว่าเลจะอยู่ด้านนอก ไม่รู้ว่าผมคิดไปเองหรือเปล่านะ ผมได้กลิ่นของพริกนิดๆนะฮะ มันจะรู้สึกแบบเผ็ดๆนิดนึงนะครับ แล้วก็ตอนที่กินกับซอสมะเขือเทศอ่ะคุณรู้สึกเข้มข้นนะ ส่วนซอสพริกก็ก็โอเคเหมือนกัน แต่ว่าผมชอบซอสมะเขือเทศมากกว่า ทีนี้ล่ะเรามาดูเจ้าสองรสชาตินี้กันบ้างนะครับ ของเลนะอันนี้ก็จะเป็นรสอันนี้วิงแซบนะครับ แล้วก็อันนี้เป็นไก่ทอดสูตรผู้พัน เดี๋ยวมากินไก่ทอดสูตรผู้พันกันก่อน นี่ อันนี้ก็ซื้อจากเซเว่นนะห่อละยี่สิบบาท นี่แผ่นด้านในเป็นแบบนี้นะทุกคน เห็นไหม นี่คือแผ่นด้านในของมันนะ มันก็จะมีผงๆอยู่นะครับ เดี๋ยวเราลองมาชิมกันเลย อืม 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 โอเค ใช้ได้ อันนี้เป็นวิงแซบนะ เราจะมาแกะวิงแซบเลย อืม สิ่งแรกที่ได้กลิ่นเลย เหมือนเปิดซอสมะเขือเทศได้กลิ่นเบาๆ เอ๊ะ จะบรรยายยังไงดี สำหรับใครที่เคยกินไก่วิงแซบอยู่แล้วอะความแซบของมันก็คือตรงผงผงใช่ไหม อันนี้ครับก็เหมือนกันเหมือนเขาใช้ผงที่โรยไก่อะอย่างเงี้ย ได้ความเผ็ดนิดๆนะฮะทุกคน อันนี้ original อืมถ้าให้เลือกสองอันนี้นะ ผมรู้สึกชอบรสไก่ทอดสูตรผู้พันมากกว่า อาจจะเป็นเพราะว่าไอ้ผงๆแบบเนี้ย พอมันมาอยู่กับมันฝรั่งแล้วอะ มันจะแปลกๆนิดนึง แต่ก็ก็โอเค แต่แค่ชอบอันนี้มากกว่าเฉยๆนะ เพราะผมแค่รู้สึกว่า เออ อันนี้มันเข้ากับมันฝรั่งดี อืมผมกลัวคลิปมันจะสั้นเกินไป มีอีกหนึ่งเมนูพิเศษท้ายคลิปนะ คลิปนี้ บอนชอนทุกคนเป็นอาหารเจ ตอนนี้ก็ใกล้จะเข้าสู่เทศกาลเจแล้วนะ พอดีว่าอยากลองมากๆ อันนี้ของบอนชอนนะทุกคน ผมขอดูก่อนนะว่าชื่ออะไร กิมจิไลซ์โบล ราคา หนึ่งร้อยแปดสิบ บาทนะอันนี้ มาดูกันว่าเป็นยังไงนะแชร์ทุกคน เห็นไหม โอ้ย นี่ ว้าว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 มันจะเป็นเต้าหู้เจนะ เขาไม่ใส่ช้อนมาให้ แล้วคือกินยังไง เจแดมมาดูกัน มีใครกินเจหรือเปล่าครับปีนี้ นี่ เอ้ย ผมได้กินเลยนะ อืม อืม เต้าหู้ อร่อยดีเนาะ อันนี้ก็จะเป็นแบบกิมจินะทุกคน อืม นี่กิมจิ อุ๊ อืม อืม กิมจิอร่อย อืม ส่วนเต้าหู้ก็ แซ่บๆนิดนึงนะทุกคนแต่ก็ไม่ได้แซ่บมากจนเกินไป อืม อืมอร่อยอ่ะใช้ได้แล้วเนี่ย ต้องบอกเพื่อนๆแบบนี้นะว่าผมอะก็ไม่ใช่สายอาหารเจนะแต่แค่มีความรู้สึกว่าตอนที่กินข้าวกับเต้าหู้ไปเนี่ยเอ้ยมันจะเอียนๆนิดนึงแต่มันตัดเลี่ยนนะครับด้วยกิมจิก็เลยรู้สึกว่าเอออร่อยและนี่คือเรื่องราวในคลิปนี้มีสามเมนูกันเลยเนาะมีทั้งเลรส เค เอฟ ซี เค เอฟซี รสเลแล้วก็นี่ของบอนชอนถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้นะครับก็อย่าลืมช่วยกดไลค์เป็นกำลังใจที่สำคัญอยากจะให้กินอะไรก็อย่าลืมคอมเมนต์มาพูดคุยกันเจอกันใหม่ในคลิปหน้าวันนี้สวัสดีครับ
เรียนออนไลน์เลยไม่ได้เจอหน้าเธอ อยู่บ้านจนเพ้อเพราะคิดฮอดจริงๆ พอได้เจอกันก็ต้องเว้นระยะ ไม่ได้ไกลกันเลยสักทีนะ Oh no Oh no You my strength and support you are worth the wait หน้าตาบ่น่าหลงใหลแต่ถ้าอยู่ใกล้อาจสิหลงฮัก แต่มื้อนี้เราต้องอยู่ห่างกันสักระยะ บอกเลยว่ารักนะจ๊ะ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 นะจุกรู